เพื่อนๆคะวันนี้นะคะซันจะมารีวิวนะคะ เค เอ กันแดดแบบซองที่มีใน CJ จังหวัดชัยนาทนะ คะ
Volunteer for this. Volunteer for this.
เย้ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ซันเลิฟนะคะ ซันเลิฟ Official นะคะ ช่องของซันนะคะทำรีวิวทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของที่ท่องเที่ยว ในจังหวัดชัยนาทนะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างที่ซันรู้สึกว่าเท่ดีเจ๋งนะคะ ในชัยนาทนะคะ มาให้ทุกคนรับชมกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะซันก็ขอฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กดติดตามนะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของซันด้วยนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะซันจะมารีวิวนะคะ เค เอ กันแดดแบบซองที่มีใน CJ จังหวัดชัยนาทนะคะ นี่คือสองตัวนี้นะคะ ครีมซอง เค เอ แบบซองนะคะ ใน CJ ใกล้บ้านนะคะ แบบที่ซันอยู่ก็มีนะคะ ในตัวเมืองก็มีนะคะ เป็นเอ่อ CJ ในตัวเมืองก็มีนะคะสำหรับสองตัวนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มตัวแรกกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้ใน CJ มีนะคะ ขายอยู่ในราคา ยี่สิบเก้า บาทนะคะ หรือว่าถ้ามีช่วงแบบโปรโมชั่นก็แบบเพื่อนๆแบบจะลดลงกว่านั้นนะคะ นี่ตัวนี้เลย ใช้ดีกันแดดแบบดีมากนะคะ แดดแรงแค่ไหนดีนะคะ ปกป้องผิวได้ดีด้วยนะคะ เป็นถูกและดี อืมฉันจะบีบให้ดูนะคะ นี่นี่เลยจะเป็นแบบครีมสีขาวๆแบบนี้นะคะ นี่นี่เลยเพื่อนๆตึง คืออันเนี้ยกันแดดดีมาก ดีมากจริงนะ เป็นแบบ favorite ตั้งแต่แบบปีที่แล้วแล้วแบบซันลองแบบใช้เขาแบบปีหนึ่งทั้งปีก็ใช้ อันเนี้ยดี คนอันนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือ เค เอ ยู บี เค เอ ยู วี Baby Face นะคะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนอันนี้ก็ดีมากเหมือนกันนะคะ หลังจากลงที่เป็นครีมสีขาวเมื่อกี้นะคะ อันนี้ทับไปได้อีกเหมือนกันนะคะ มาในราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ แต่ว่าถ้าลดราคาเป็นแบบช่วงของใน CJ เขานะคะ ก็จะลงกว่านี้อีกนะทุกคน อืม อันนี้ดี นี่นะคะ เดี๋ยวซันจะแบบบีบให้ดูเลยนะ อันนี้แบบอ่ะทับครีมอันเมื่อกี้ไปเลย เนี่ยคือแบบว่าลงสีขาวไปใช่ไหมคะ แล้วลงแบบครีมไปนะทุกคน ก็ยังแบบไม่ลอยดีคือนวลๆด้วย ได้ผิวแบบนวลๆนะคะ นี่เราแบบแบบที่ถ้าซันใช้ก็ลงสองตัวอันนี้ได้เหมือนกัน หรือว่าลงเดี่ยวๆก็ได้แบบแล้วแต่บางวันอะไรเงี้ย ลืมบ้างไม่ลืมบ้าง <laughs> แบบนี้นะคะ แต่ก็คือดีสองตัวนี้คือเป็นถูกและดีแบบซองที่มีอยู่ใน CJ และอยู่ที่ชัยนาทด้วยนะคะ นี่ proudly present มากเลยนะคะสองตัวนี้นะคะ นี่นี่เลย ก็สำหรับวันนี้นะคะซันก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ชัยนาทหรือว่าใกล้เคียงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะ ทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
Volunteer for this. Volunteer for this.